สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในราศีกันย์นะครับ ราศีกันย์ผู้ เกิด ซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 กันยายนนะครับถึงวันที่ 16 ตุลาคมนะครับการอ่านดวงนี้นะครับเป็นอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซี3สำรับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยคร่าวๆนะครับเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านที่เป็นชาวราศีกันย์นะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่ได้อ่านออกมาหมอยนได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้สิ่งดีๆทั้งหลายทั้งปวงนั้นนะครับได้บังเกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาขึ้นจริงกับผู้ที่เป็นชาวราศีกันย์ ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังเท่านั้นนะครับให้ได้รับความสำเร็จมีความเจริญเติบโตรุ่งเรืองนำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขนะครับอะไรที่ไม่ดี ก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการ รับชมรับฟังนะครับก็มาดูกันนะครับชาวราศีกันย์นะครับกับการเปิดไพ่สำรับแรกนะครับในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับว่าในดวงในครึ่งเดือนหลังมกราคมนี้นะครับวันที่ 16 ถึง 31 มกราคมนะครับว่าการงานธุรกิจของชาวราศีกันย์นะครับจะเป็นไปในลักษณะใดนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเทวดาจะสื่อ ความหมายผ่านมาทางไพ่ยิปซีให้อ่านในรูปแบบใดนะครับในเกี่ยวกับการงานธุรกิจของชาวราศีกันย์นะครับ ไพ่ใบแรกเปิดมานะครับ ความสำเร็จที่มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับไพ่บุคคลนะครับอัศวินถือเหรียญนะครับที่ได้รับการดูแลบริหารจัดการด้วยความเอาใจใส่นะครับก็เกิดผลสำเร็จอย่างต่อเนื่องหรือการที่จะนำเงินทุนในช่วงนี้นะครับมาลงทุนอะไรก็ตาม นะครับก็จะทำให้เกิดความสำเร็จอย่างมั่นคงให้กับชาวราศีกันย์ที่จะมีความเติบโตอย่างมั่นคงต่อไปนะครับแต่ก็ขึ้นมาเดอะฟูนะครับช่วงนี้ท่าน ทำงานด้วยความแจ่มใสเบิกบานนะครับมีพลังแห่งความสดใสมีออร่านะครับสดชื่นก็ดึงดูดผลประโยชน์ผลได้รับเข้ามาในทิศทางที่เติบโตรุ่งเรืองนะครับ The World นะครับ สังคมก็เปิดโอกาสดีๆที่จะให้ ชาวราศีกันนะครับได้พบกับความเติบโตขยายความรุ่งเรืองนะครับ ที่มีขยายอาณาเขตได้รับความนิยมชม ชื่นจากพลังสังคมพลังมวลชนเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับก็ให้มีความเติบโตอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขด้วยความอุดมสมบูรณ์กับความสำเร็จในทุก แขนงสาขาในหน้าที่งานการงานอาชีพธุรกิจของชาวราศีกัน9เหรียญนะครับที่เป็นเส้นทางของการร่ำรวยกับความสำเร็จที่เกิดขึ้น การได้รับการเอื้อเฟื้อเกื้อกูลในทิศทางที่ดีนะครับราชาถือถ้วยนะครับที่ได้รับคำปรึกษานะครับใครที่มีที่ปรึกษานะครับก็เป็นปรึกษาที่ดีที่จะมาเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับหรือการทำงานร่วมแรงร่วมใจระหว่าง นายจ้างกับลูกจ้างหัวหน้ากับลูกน้องนะครับก็มีการเอื้อเฟื้อเอื้ออาทรกันในทางที่ดีที่จะส่งเสริมสู่ความสำเร็จที่มีเป้าหมายร่วมกัน อะไรก็ตามนะครับที่เป็นอริศัตรูให้กับชาวราศีกันในที่ผ่านๆมานะครับสถานการณ์นั้นจะทำให้ท่านออกจากสภาวะ ของอะไรที่เป็นอริเป็นศัตรูนั้นหมดสิ้นไปนะครับแล้วก็ไปสู่เส้นทางของการที่จะพุ่งสู่ดินแดนของ สิ่งที่มีความเติบโตนะครับ แล้วก็ เจ็ดเหรียญ อะไรที่รอ ในเรื่องของความสำเร็จนะครับก็จะเข้ามาเติมเต็มกับการที่ท่านทุ่มเทเอาใจใส่หรือใครที่รอในเรื่องของการที่จะมีผู้มาร่วมหุ้นลงทุน นะครับที่กับการดำเนินการอะไรใหม่ๆก็ตามนะครับก็จะมีเข้ามาเกื้อกูลในทิศทางที่ดี10เหรียญนะครับความสำเร็จที่จะมีความมั่นคงไม่ว่าจะจับทำอะไรในช่วงนี้นะครับก็มีความสำเร็จที่จะนำมาซึ่งความมั่นคงในการที่จะได้ผลประโยชน์ผลได้รับรายได้อย่างมั่นคงอย่างแข็งแรงนะครับแต่ก็มีสภาวะอะไรที่มีความย้อนแย้งนะครับที่เข้ามาทำให้เป็นอุปสรรคปัญหาให้กับชาวราศีกันได้เช่นกันห้าไม้เท้านะครับในสถานการณ์ของ เรือนของกระดุมในเรื่องของสุภานะครับในสิ่งที่จะเจริญเติบโตรุ่งเรือง ที่ดีกว่าเดิมนะครับที่อาจจะเป็นสภาวะที่ทำให้ชาวราศีกันต้อง จัดการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่มีเข้ามานะครับที่ทำให้เกิดความวิตกกังวลในสถานการณ์ต่างๆนะครับเพราะว่าป้ายไทยสำรับนั้นเดอะมูนนะครับในเรือนของกรรมะการงานธุรกิจของท่านที่อาจจะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาทำให้เกิดความหวั่นไหววิตกกังวลกับความไม่แน่ใจต่างๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามในสถานการณ์ต่างๆนั้นท่านจะทุ่มเทนะครับด้วยความใส่ใจด้วยความขยันด้วยความเติบโตด้วย นักสู้หัวใจนักรบที่แข็งกล้านะครับในการที่จะเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆนะครับให้อยู่ในความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามานะครับที่ไปสู่เส้นทางของความเติบโตเพราะท่านเป็นนักบริหารนักจัดการ ที่ดีนะครับราชาถือไม้เท้านะครับตั้งโดยจาริออดนะครับที่ทุ่มเทไม่ว่าอะไรจะทำให้เกิดความวิตกกังวลไม่แน่ใจกับสถานการณ์ต่างๆนะครับหรืออะไรก็มาทำให้เกิดความหวั่นไหวนะครับก็ไม่ย่อท้อในการที่จะฝ่าฟันแล้วก็เป็นนักบริหารจัดการที่ดีนักปกครองที่ดีนะครับก็ทำให้ดำเนินการงานธุรกิจของท่านนั้นสู่ความสำเร็จเติบโตในทิศทางที่ดีไม่ว่าอะไรก็เข้ามาเป็นย้อนแย้ง อะไรเป็นอุปสรรคปัญหาก็ตามนะครับบางปัญหานั้นอาจจะต้องอาศัยในเรื่องของผู้ที่เข้ามาเกื้อกูลมาช่วยปรึกษามาช่วยแก้ไขมาช่วยเหลือเกื้อกูลในการวางแนวทางให้ไปสู่เส้นทางความปลอดภัยนะครับก็ได้รับโอกาสดีๆที่มีเข้ามานะครับและก็แม้จะมีสถานการณ์ของการย้อนแย้งในใจของตัวเองเกิดขึ้นก็ตามท่านจะตัดสินใจออกมาในทิศทางที่ดีนะครับเพราะว่าโดยบทสรุปนะครับท่านเป็น The Magician นะครับที่เป็น นักพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในทิศทางที่ดีเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุที่ดีนะครับมีการสื่อสารการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆไปสู่ของความสำเร็จได้อย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับ มันจะดูไพ่ใต้สำรับต่อไปนะครับ The Emperor นะครับความมั่นคงนะครับที่ท่านบริหารจัดการอย่างมีคุณภาพนักปกครองที่ดีนะครับแม้จะดูไพ่ต่อไปนะครับสามเหรียญนะครับที่การทำงานเป็นทีมเวิร์กในทิศทางที่ดีถ้าร่วมแรงร่วมใจกับผู้อื่นนะครับที่เกินเจรจาคุยกันอะไรก็มีความเข้าใจที่มีความหมายสู่ความสำเร็จนะครับสู่ความเป็น Temperance นะครับที่จะรักษาสมดุลของความสำเร็จมั่นคงได้ในทางที่ดีแม้จะดูไพ่ต่อไปนะครับ ไปพระสังฆราชานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็การส่งเสริมคุ้มครองนะครับ บนบารมีของท่านเกื้อกูลเกื้อหนุนในทิศทางที่ดีที่ปลอดภัยนะครับและก็ภูมิปัญญาความสามารถของท่านที่มีตั้งแต่ดั้งเดิมมานะครับก็ทำให้ท่านสู่การบริหารจัดการในทิศทางที่ดีนะครับก็สร้างโอกาสของความสำเร็จไม่ว่าจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับหรืออะไรที่มีดั้งเดิมอยู่แล้วมั่นคงอยู่แล้วแม้จะมีสภาวะของความอะไรไม่ทำให้เกิดความแน่ใจขึ้นมาก็ตามนะครับท่านก็สามารถจัดการแก้ไขได้ในทิศทางที่ดีและก็ไปสู่ความ รุ่งเรืองสู่ความมั่นคงกับความสำเร็จนะครับเพราะว่าท่านในช่วงนี้นะครับจะมีการ บริหารจัดการด้วยความแจ่มใสนะครับด้วยพลังแห่งเป็นเดอะฟูนะครับที่อาจจะได้รับพลังมงคลดีๆเข้ามานะครับพลังจากแสงอาทิตย์เข้ามาพลังจากความสดใสสว่างนะครับทำให้ท่านมีความปลอดโปร่งในการที่จะบริหารจัดการการงานธุรกิจนะครับแล้วก็เดอะเบอร์นะครับก็ความเติบโตนั้นขยายอาณาเขตได้รับความนิยมสังคมเปิดโอกาสที่ดีๆก็ทำให้ความเติบโตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวในเรื่องของตำแหน่งประจำต่างๆที่เดินหน้าอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับและก็ผลทางด้านเกษตรกรรมอะไรก็ตามนะครับที่ได้รับการส่งเสริมในทิศทางที่ดีก็สู่ความสำเร็จที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขนะครับความเป็นเก้าเหรียญเส้นทางของการเป็นเศรษฐีนะครับเป็นเส้นทางของความร่ำรวยกับความสำเร็จด้วยความเป็น10เหรียญนะครับที่จะเกื้อกูลเกื้อหนุนสนับสนุน นะครับให้ ชาวราศีกันนั้นเดินทางอย่างมั่นคงกับความสำเร็จนะครับ ไพ่ที่เปิดออกมาไม่มีอะไรที่น่าต้องเป็นห่วงนะครับมีแต่เดอะมูนเท่านั้นนะครับที่ขึ้นมาอาจจะเป็นสภาวะของท่านมีเส้นสัมผัสที่ดีในการที่จะแก้ไขในสถานการณ์ที่ไม่แน่ใจอะไรต่างๆนะครับที่จะทุ่มเทแล้วก็ไปสู่ความสำเร็จได้อย่างปลอดภัยนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับชาวราศีกันนะครับว่าการเงินของท่านในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 มกราคมนี้นะครับการเงินของท่านจะควรรู้ในลักษณะใดบ้างนะครับกับการเปิดไพ่หลักๆ5ใบนะครับแล้วก็ผนวกกับไพ่ใต้สำรับนะครับว่าการเงินของท่านจะเป็นในรูปแบบใดในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ The Tower นะครับสถานการณ์อะไรที่เกี่ยวกับการเงินนะครับที่เข้ามาปุบปับจับพลันทันด่วน นะครับที่จะต้องรับมือนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับน่าจะบ่งบอกถึงในสถานการณ์ของการที่ท่านมีพลังนะครับในการที่จะดึงดูดเข้ามาในเรื่องของการเงินนะครับก็มาได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็ไปต่อมานะครับ ไปใบที่3ในจำนวนหน้าใบกลางนะครับ The Lover ขออภัยครับ2ถ้วยนะครับพลังแห่งความรักนะครับพลังแห่งความอบอุ่น ก็เข้ามาเกื้อกูลส่งเสริมให้ดึงดูดเงินเข้ามาด้วยสภาพคล่องนะครับสู่การเติมเต็มอุดมสมบูรณ์ The Star นะครับ ได้รับความนิยมส่งเสริมชื่อเสียงมีดึงดูดผลประโยชน์ รายรับรายได้เข้ามาในทิศทางที่สมดุลนะครับก็ยกระดับทางการเงินสู่ความเติบโตงอกงามมากยิ่งขึ้นในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของไพ่ใต้สำรับนะครับก็ The World ขึ้นมาด้วยนะครับก็เหมือนในเรื่องของการงานธุรกิจนะครับที่มี The World ขึ้นมานะครับที่ทำให้ความเติบโตของการงานธุรกิจนั้นขยายความเติบโตรุ่งเรืองแล้วก็ดึงดูดนะในเรื่องของผลประโยชน์ผลได้รับรายได้เข้ามานะครับ2ถ้วยโอกาสดีๆนะครับเส้นทางใหม่ๆทางการเงินที่เข้ามาเติมเต็มนะครับแต่ท่านก็ต้องวางระบบระเบียบทางการเงินของท่านให้มีความปลอดภัยด้วยเช่นกันนะครับในช่วงนี้แม้จะมีเงินเข้ามามากมายก็ตามนะครับปลอดภัยแต่สำรับนะครับ ไม้เท้านะครับที่อาจจะมีสภาวะอะไรเข้ามาทำให้มีความสะดุดในทางการเงินให้เกิดขึ้นให้กับชาวราศีกันนะครับจึงต้องวางให้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอยู่เสมอในเรื่องของการเงินนะครับในช่วงนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเส้นทางการเงินของท่านนั้นนะครับด้วยความเป็น The Magician นะครับช่วงนี้ท่านจะหาเงินเก่งนะครับในการที่จะดึงดูดรายได้รายรับเข้ามาด้วยความคล่องตัวโดยเฉพาะใน ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารนะครับการเจรจาใช้คำพูดอะไรต่างๆนะครับที่จะดึงดูดเงินเข้ามา นะครับอย่างรวดเร็วที่ให้เข้ามาสมหวังสมปรารถนาบางสถานการณ์นะครับทางการเงินที่ท่านคิดว่าไม่สามารถจะสร้างรายได้รายรับเข้ามานะครับต้องเข้ามาสร้างรายได้รายรับให้ท่านเกิดขึ้นโดยที่ท่านก็เรียกว่าฉงนใจเช่นกันนะครับที่ได้รับเข้ามานะครับพลังแห่งความสุขความอบอุ่นความรักนะครับถ้าใครมีคู่รักคู่ครองมีคู่คบอยู่ก็ตามนะครับมีคนรักก็เป็นพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับที่จะดึงดูดในเรื่องของการเงินเข้ามาเติมเต็มสู่ความสมดุลพลังแห่งการได้รับความมีชื่อเสียงนะครับก็ได้รับการส่งเสริมให้สู่เส้นทางของการเงินในทิศทางที่ดีมีเส้นทางใหม่ๆนะครับเข้ามาในทางการเงินใครที่ว่างงานอยู่นะครับก็มีโอกาสในการที่จะมีอาชีพนะครับแล้วก็มีรายได้รายรับขึ้นมานะครับในการที่จะดึงดูดเงินเข้ามาสู่ความอุดมสมบูรณ์พลังแห่งความรักความสัมพันธ์ พลังแห่งความรักความเมตตาอบอ้อมอารีนะครับที่อาจจะเป็นพลังเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนดึงดูดเงินอาจจะเป็นก้อนเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆได้ด้วยนะครับหนึ่งถ้วยขึ้นมาให้กับชาวราศีกันนะครับในช่วงนี้ก็เรียกว่าท่านมีเสน่ห์นะครับในการที่จะดึงดูดเงินทั้งจากการงานธุรกิจของท่านนะครับที่มีวาจามีการสื่อสารที่ดีเจรจาอะไรก็สู่สภาพคล่องที่ทำให้ได้ผลประโยชน์ผลเปอร์เซ็นต์ผลส่วนแบ่งอะไรก็มาหรือพลังแห่งความกรุณาเมตตาปราณีความรักใคร่อะไรก็ตามนะครับก็มาเกื้อกูลเกื้อหนุนที่อาจจะทำให้ท่านนั้นได้รับโอกาสนะครับที่ไกลมอบเงินก้อนโตๆมาช่วยเกื้อกูลนะครับด้วยเมตตาด้วยอบอ้อมอารีด้วยความรู้สึกที่ดีๆนะครับหรืออาจจะเป็นบ้านเป็นที่ดินก็ได้สำหรับบางท่านในช่วงนี้จะได้รับเข้ามานะครับหรืออาจจะเป็นรถก็ได้นะครับที่อาจจะเข้ามานะครับที่จะมาสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งทางการเงินในบทสรุปนะครับให้มีความแข็งแรงมั่นคงทางการเงินให้กับชาวราศีกันอย่างมั่นคงต่อเนื่องนะครับ และก็ท่านก็ต้อง รักษาสมดุลทางการเงินของท่านด้วยนะครับแม้เงินจะเข้ามามากมายถ้าท่านไม่รู้จักในการบริหารการจัดการ ในการเงินของท่านนะครับก็จะทำให้เข้าตำรา สามล้อถูกหวยก็ได้นะครับที่บางทีเงินเข้ามามากมายดึงดูดเงินเข้ามาเก่งนะครับกับความสำเร็จจาก หลายๆต้องช่องทางทางการเงินสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์แต่ถ้าท่านไม่ป้องกันเงินนะครับให้มีความปลอดภัยก็จะมีสถานการณ์ที่มีการใช้จ่ายออกไปแบบปุบปับฉับพลันทันด่วนได้เช่นกันนะครับแล้วก็มีบางสถานการณ์ที่อาจจะเข้ามาทำให้ท่านต้องพึ่งในสภาวะทางการเงินของตัวเองเพราะฉะนั้นจึงวางระบบระเบียบนะครับในการเงินของท่านให้มีความ รัดกุมรอบคอบรักษาสมดุลอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะบางทีอาจจะเจอสภาวะอะไรที่ต้องจำเป็นต้องใช้จ่ายเงินขึ้นมาและอาจจะสะดุดขึ้นได้นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับชาวราศีกันในช่วงนี้นะครับ มาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างนะครับชาวราศีกันในช่วงนี้นะครับวันที่ 16 ถึงวันที่ 31 มกราคมนี้นะครับ ความรักเปิดไพ่หลักๆ 5 ใบเช่นกันนะครับ แล้วก็ผนวกกับไพ่ใต้สำรับนะครับว่า จะแนวทางเป็นอย่างไรนะครับ The Chariot นะครับ การทุ่มเทการดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ อะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหานั้นจะรับการแก้ไขเยียวยาออกไปในความรักความสัมพันธ์นะครับ แล้วก็ดูแลกันด้วยความใส่ใจด้วยความรู้สึกอบอุ่นนะครับ The Lover ขึ้นมา ในใบกลางในจำนวน5ใบนะครับใบที่ 3 แม้จะมีสภาวะของการดูแลในเรื่องการงานมากมายก็ตามนะครับแต่ก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยในการที่จะทุ่มเทดูแลความรักความสัมพันธ์นั้นให้มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับแม้จะเป็นภาระหนักในการที่จะดูแลความรักความสัมพันธ์ของ คู่รักหรือคนคบหลายๆท่านก็ตามนะครับก็มีการทุ่มเทนะครับที่จะให้มีความสมดุลอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรนะครับป้ายไทยสำรับอกเหรียญนะครับแล้วก็ชัยชนะนะครับป้ายวิกตอรี่นะครับ อกไม้เท้านะครับที่จะมีการคำนึงถึงในสถานการณ์ความรักนั้นให้มีการเดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องที่มีเป้าหมายร่วมกันนะครับที่ให้มีความมั่นคงในการคบกันหรือการใช้ชีวิตคู่นะครับแม้จะมีอะไรก็มาเป็นอุปสรรคปัญหาก็ตามแม้จะเป็นภาระหนักก็ตามนะครับก็พร้อมที่จะรับมือพร้อมที่จะดูแลนะครับให้เกิดความสมดุลนะครับด้วยหัวใจ ของการพยายามนะครับก็เกิดความรักความรู้สึกที่ดีๆนะครับคุยกันมองหน้าเข้าหากันนะครับสร้างโอกาสดีๆให้เกิดขึ้นก็เส้นทางแห่งความรักความสัมพันธ์ก็มีความชัยชนะนะครับเดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคงนะครับแม้จะมีอะไรก็มาให้เป็นปัญหาต้องรับมือต้องแก้ไขก็ตามนะครับแต่การทุ่มเทด้วยความพยายามนะครับก็ทำให้สถานการณ์การดูแลความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงอบอุ่นเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคงนั่นเองนะครับในคนโสดนะครับคนโสดช่วงนี้สภาวะของความรักความสัมพันธ์ของคนที่จะมีความรักเกิดขึ้นเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะครับบางคนก็มีการเดินทางนะครับไปต่างถิ่นในต่างแดนนะครับต่างพื้นที่ในต่างจังหวัดนะครับหรือบางทีก็เป็นความรักจากก้ามน้ำก้ามทะเลในแดนต่างประเทศนะครับที่อาจจะเข้ามาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นนะครับบางทีก็มาจากเส้นสายการงานนะครับที่มีทำให้เกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นได้เช่นกันหรือบางคนก็อาจจะพบกันทางโลกสื่อสารออนไลน์ที่มีเข้ามาหรือใครที่เดินทางไปสร้างบุญสร้างทานบารมีอะไรต่างๆนะครับที่จะไปพบรักเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับบุญวาสนาของท่านก็มาเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับส่วนบางคนนะครับก็ยังต้องโสดต่อไปเช่นกันนะครับซึ่งบางทีนั้นแม้นอยากจะมีความรักความสัมพันธ์เข้ามาก็ตามนะครับเดินทางเสาะแสวงหาความรักนะครับแต่ก็ยังไม่เจอเส้นทางของความรักความสัมพันธ์ยังไม่ได้ชัยชนะในความสำเร็จก็ยังต้องพยายามต่อไปในการที่จะตะลุยหาความรักความสัมพันธ์ให้มีเข้ามานะครับส่วนบางคนก็อยู่กับการใช้เวลาในการรับภาระภารกิจหน้าที่ในเรื่องของการงานในเรื่องของการรับผิดชอบในการดำเนินชีวิตนะครับจึงอาจจะต้องใช้เวลาทุ่มเท อยู่กับการสร้างงานสร้างเงินสร้างความเติบโตนะครับก็เลยไม่มีเวลาในการที่จะมาเสาะแสวงหาความรักความสัมพันธ์ก็ยังต้องโสดต่อไปนั่นเองนะครับนี่ก็คือในสถานการณ์ภาพรวมๆนะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีกันย์นะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักช่วงวันที่ 16-31 มกราคมนี้นะครับก็โดยพอประมาณนี้ก็ขอชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์นะครับมีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ